สวัสดีค่ะทุกท่านมา วันนี้จะพามาตำส้มตำเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า ปอกมะละกอจ้า ปอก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  ตำส้มตำป๊อกป๊อก ตำส้มตำปลาร้าจ้าพี่น้องจ๋า มาปอกมะละกอก่อนค่ะ มาปอกมะละกอกันเด้อ แล้วก็มาสับมะละกอ ปอกมะละกอเสร็จแล้วก็มาสับกันค่ะทุกคน มาสับกันเด้อ สับสับปอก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 สับสับ มาสับกันค่ะพี่น้อง ที่จริงขูดก็ได้เด้อ ขูด แต่ว่าแม่ใหญ่ไก่บ่มักดอก แม่ใหญ่ไก่มักแบบสับเอาค่ะ สับแล้วก็เฉาะเฉาะเฉาะขูดขูด มันก็จะตำแซ่บแซ่บกว่ากันเด้อ ถ้าขูดเอามันก็บ่ค่อยแซ่บปานใดนะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้แล้วก็มีของปอกเด้อ นี่มีของปอกค่ะพี่น้อง มีของปอกค่ะ คันสิมาขูดแบบนี้เด้อพี่น้อง ขูดแบบนี้ มันก็สิเส้นน้อย ขูดแบบนี้จ้า มันก็สิเส้นน้อยกว่ากันเนาะ มันก็สิน่ากินกว่ากันค่ะ เขาเอิ้นว่าเคราเด้อนี่ เคราปอกผลไม้จ้า ก็จะมาขูดแบบนี้เนาะ เฮาสับแล้วเฮาสิมาขูดแบบนี้เนาะ มันสิน่ากินกว่ากันค่ะ เอาเส้นบางส่ำใดก็ได้ แต่ว่าแบบของขูดมะละกอมันก็มีอยู่ แต่บ่ค่อยมักแบบนั้น มันจะบ่ค่อยแซ่บปานใดแบบนี้ เอาแบบนี้ดีกว่าค่ะ แบบนี้ดีกว่า แบบนี้มันสิงามกว่าเด้อ มันสิน่ากินกว่าค่ะ แบบนี้ มันสิตำเข้าเครื่องไหม แป๊บเดียว แป๊บเดียวก็ได้กินค่ะ ตำมะละกอใส่ปลาร้าค่ะ ยายไก่ตำส้มตำแซ่บเด้อ แซ่บหลายค่ะ ซื้อไก่ย่างมาไม้หนึ่ง มากินกับตำส้มพอดีแหละเนาะ ข้าวเหนียวนำ 10 บาท มารับชมกันด้วยค่ะ ยายไก่นะคะ ยายไก่ ตำมะละกออร่อยอร่อยนำกันด้วยค่ะ บ่ยากดอกพี่น้อง บ่ยาก บ่ยาก ตำง่ายง่ายค่ะ ตำง่ายเด้อ ตำส้มนี่ มะละกอก็เกือบสิสุกแล้วตัวนี้ แซ่บๆนำกันค่ะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง ก็ได้กินแล้ว เดี๋ยวก็มาตำกันค่ะ เสร็จแล้วจ้ามะละกอยายไก่ก็ตำเสร็จแล้วเด้อนี่มาตำปูปลามาตำไอ้ตำละกอกันค่ะตำละกอตำส้มตำละกอกันเด้อตำพริกปอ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 กจ้าตำพริกปอกปอกเด้อมาแซ่บนำกันค่ะทุกคนมาแซ่บนำกันค่ะ มาแซ่บนำยายไก่เด้อยายไก่หยิบผ้าแซ่บเด้อนี่ตำมะละกอค่ะตำพริกตำกระเทียมก่อนเด้อค่ะพี่น้องจ๋าตำพริกตำกระเทียมก่อนเด้อเราก็เตรียมความพร้อมเด้อนี่ เตรียมความพร้อมค่ะพี่น้อง เตรียมความพร้อมปลาร้าปลากระดีก็มีเด้อค่ะปลาร้าปลากระดีหอมหอมค่ะก็มาใส่ปลาร้าขวดกันเลยนะคะปลาร้าขวดค่ะ ใส่ปลาร้าปลากระดีเด้อพี่น้องเอ้ยเพิ่มเครื่องหอมเด้อพี่น้องปลาร้าปลากระดีนะคะ ให้มันหอมชูรสค่ะชูรสชูรสเด้อน้ำตาลปี๊บจักหน่อยค่ะพี่น้องน้ำตาลปี๊บเด้อนี่อย่าใส่หลายเพราะมันสิหวานค่ะพี่น้องผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่หวานยายไก่ก็มักใส่น้ำตาลจักหน่อยเด้อน้ำตาลปี๊บน้ำตาลมันเป็นก้อนเด้อพี่น้องตาลมันเป็นก้อนจับบีบีมันจักหน่อยแน่เอาสากบีบีเด้อสากกระเบือเฮานี่ล่ะบี้บีบีลงไปมะเขือเทศจ้ามะเขือเทศใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยเด้อมะเขือเทศมันของแซ่บเด้อพี่น้องมีประโยชน์พร้อมเด้อใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่มันหลายๆโลดมันจะได้งามๆเนาะเวลานั้นก็สิตามเก็บกินเด้อบักนาวเด้อค่ะบักนาวบักกอกบ่มีดอกใส่บักนาวส่ำนี้ก็แซ่บแล้วคุเล่คุเล่ค่ะคุเล่คุเล่ให้เข้ากันเด้อมันจังสิแซ่บมาใส่มะละกอลงไปจ้ามะละกอยายไก่ก็สับไว้แล้วนี่โอ้ยหอมหอมปลาร้าปลากระดีนะพี่น้องบ่ได้ใส่ปูดอกใส่ซ้ำนี่ก็พอละตำแซ่บๆคันแม่นหิวมาตำจังไดมันก็แซ่บตำปูตำปลาร้าค่ะตำปลาร้าปลากระดีปลาร้าขวดจักหน่อย ลองซิมเบิ่งก่อนมันสิเค็มบ่ เพราะว่าคันบ่เค็มก็ใส่น้ำปลาร้าต่อ แซ่บๆ อร่อยแล้วนะคะ เติมน้ำปลาร้าไปนิดนึงค่ะ เพื่อความกลมกล่อม ซิมอีกจักหน่อยก่อน ก็สิแซ่บน้ำลายไหลน้ำลายแตกน้ำลายแตน อย่างแซ่บเลยค่ะพี่น้อง มากินนำกันค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ ล้างสากเก็บก่อน อันนี้ก็มีผักกาดขาวก็มีเด้อนี่ผักกาดขาว ล้างมีดเก็บก่อนค่ะพี่น้องจ๋า ใส่ถาด โอ้ย มาเด้อค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะโอ้จังแม่นมันแซ่บ ใส่ถาดนี่แหละใส่ถาดอันนี้แหละมันจะงาม ย่างแซ่บเลยค่ะ ข้าวเหนียวก็ซื้อมาแล้วเด้อข้าวเหนียวไก่ย่างก็ซื้อมาแล้วโอ้ย เป็นตาแซ่บแท้ มากินนำกันค่ะทุกคนมากินนำกันค่ะ มากินด้วยกันนะคะ เดี๋ยวยายไก่ก็จะล้างผักไปด้วยนะมียอดกระถินค่ะมียอดกระถินนะ ยายไก่ก็มียอดกระถินนะ ยายไก่ก็เก็บยอดกระถินมาด้วยนะเก็บยอดกระถินข้างทางค่ะพี่น้องมากินก็ตำบักฮุงบ้านเฮานี่แหละมันจังแซ่บ ล้างโคกกันเด้อล้างโคกก่อน ล้างโคกเก็บก่อนค่ะ ล้างโคกเก็บก่อนเด้อ ไปเอายอดกระถินก่อนพี่น้องไปเอายอดกระถินก่อน งามบ่ ยอดกฐินงามบ่คะ ยอดกฐินงามบ่ อย่างงามเลยค่ะ ยอดกฐินนี่ มากินยอดกฐินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ล้างยอดกฐินก่อนค่ะ กินกับส้มตำ โอ้ย มาแซ่บนำกันจ้าพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บเด้อ ขอบอก ตำส้มตำ กินมื้อเที่ยงค่ะพี่น้อง กินมื้อเที่ยง กินมื้อเที่ยงเด้อ ไก่ย่างก็มีค่ะ ไก่ย่างก็มี ตำมะละกอค่ะ ล้างให้สะอาดค่ะ มันก็สะอาดอยู่ดอก มันอยู่ข้างทางค่ะพี่น้อง มันบ่สกปรกดอก ยอดกฐินนะ มันอยู่ข้างทางค่ะ สะอาดอยู่ อันนี้ผักกาดขาวเด้อค่ะ ผักกาดขาว ผักกาดขาวของเราก็มีนะคะ จิ้มค่ะ จิ้มผักกาดขาว เราจะพามากินตำบักหุ่งกันค่ะ พี่น้อง มากินนำยายไก่เด้อพี่น้องจ๋า มันแซ่บ ผักกาดขาวจังแม่นมันงามเนาะ สะออนผักกาดขาวแฮง ล้างจักหน่อยก่อน ผักกาดขาวจังแม่นมันงามค่ะ พี่น้อง งามงาม เดี๋ยวผักกาดขาวก็ใส่นี่ จังแม่นมันงามค่ะพี่น้องจ๋า ผักกาดขาว มาแซ่บนำกันค่ะทุกคน มาแซ่บนำกันเด้อ มาอร่อยด้วยกันนะคะ ส้มตำยายไก่ค่ะ ขอบอกนะคะ ส้มตำแซ่บๆ ค่ะทุกคน มาอร่อยด้วยกันค่ะ มาอร่อยด้วยกันนะคะ มากินนำกันค่ะ เมนูตำส้มตำค่ะวันนี้ ส้มตำอร่อยค่ะ เมนูตำส้มค่ะพี่น้องจ๋า มากินนำกันค่ะ อันนี้ก็ยอดกฐินข้างรั้วเด้อ ยอดกฐินข้างทางค่ะ อันนี้ก็ผักกาดขาวค่ะ ผักกาดขาวแซ่บๆ ไก่ย่างบ่ทันได้เอาออกจานอยู่ค่ะ ไก่ย่าง